สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับแม่บัวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้แม่บัวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฝันเนาะคล้ายๆว่าเพิ่นนั่งสมาธิค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินเสียงเนาะมาเว้าตัวเลขใส่ชื่อหน้าเพิ่นเลยค่ะ เรื่องราวความฝัน หรือว่าตัวเลขแนวทางแม่บัวเพิ่นสิให้เฮาตัวใดก็ไปฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะแม่บัว
อันนี้บ่แม่นความฝันแม่นบ่แม่บัว
แม่น
บ่แม่นความฝัน
บ่แม่นความฝันแต่เป็นความจริง
ความจริงจั่งใดไปนั่งในกลางป่าสมมุติจั่งสิมีความจริง
เป็นความจริง เพราะว่าเมื่อวานนี่วันพระใหญ่ วันศีลใหญ่ ออกพรรษาเนาะ มื้อออกพรรษาพอดีก็ไปนั่งไหว้พระยามมื้อแลงนั่งไหว้พญานาคข้างนอกน่ะ
นั่งไหว้พญานาค
แม่นพญานาคมันมีองค์หนึ่งอยู่หั่นอยู่หน้าบ้านแม่บัวน่ะ
เพิ่น
เอาเพิ่นมา
เพิ่นมาบูชา
มามาบูชามารักสมรักษามาไหว้เพิ่นนั่นล่ะก็ได้ได้เฮ็ดขันบักเบนขึ้นขันบักเบนขึ้นซองก็เลยว่า ก็เลยไหว้เพิ่นโอ้ยเพิ่นปู่ย่าตายายเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางแม่นางเจ้าธรณีเทพบุตรเทวดาก็เลยว่าให้โชคให้ลาภลูกแหน่จะแม่นทุกข์แม่นยาก
จมไปผู้เดียว
จมไปผู้เดียวน่ะล่ะจมกับเพิ่นน่ะล่ะบัดนี้แม่บัวก็เลยว่าแม่บัวก็เลยนั่งอธิษฐานไหว้พระแล้วก็นั่งอธิษฐานประมาณห้านาที
หลับตาอยู่บ่
หลับตาแล้วเนาะคือจังว่าได้มาซื่อหน้านี่เว้าซื่อหน้าเลยเว้าซื่อหน้าแม่บัวนี่ล่ะ
เว้าใส่หน้าเลย
แม่นคือจังจ้อจ้ออยู่จั่งซี้น่ะความเว้าเพิ่นนั่น
เป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
แม่นเสียงผู้ชาย
อืม
คือสิเป็นอัน อันเฉพาะของที่เพิ่นเพิ่นไงจันที่เราเสียไปแล้วนะ
เจ้าที่บ่
ที่ แม่นจากที่นั่นล่ะ
อื
ค่ะ
ม
ก็ได้เดหน้าเพิ่นสิเดหน้ามาเว้าจั่งซี้นะ
เออ
อันห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสองเพิ่นว่า
ห้าเจ็ดสอง
เออเพิ่นเว้าจั่งซี้ล่ะนี่บ่แม่นฝันเดะนี่นั่งเป็นความจริงเดะนี่
คล้ายๆคือจั่งเรานั่งสมาธิจั่งซี้บ่หลับตา
แม่นนั่งสมาธินั่นคือหลับตานั่น
แต่ว่าความรู้สึกยังยังยังจำได้ยังในอันนี้ทุกอย่าง
ยังจำได้อยู่ แม่น
อืม
ยังยังคือว่าเจ้าของนั่งสมาธิอยู่นะ
อืม
มันก็เลยได้ยินมาน่ะนะได้ยินมาจ้อจ้อหน้านี่ล่ะอืม
คือจั่งมีคนมาบอกใส่หน้าเลย
แม่นคือจั่งคนมาเว้าใส่หน้าเนี่ยคือเพิ่นเดียวหน้าเบิ่งหน้าเรานี่ล่ะ
อืม
มันหั้นเสียงผู้ชายเสียงผู้ชายเสียงผู้เฒ่า
อืมเพราะว่าก่อนสิถามว่าเสียงเป็นเสียงผู้ชายหรือแม่หญิงถ้าเป็นเสียงแม่หญิงอาจจะเป็นผีเจ้าของที่นาก็เป็นไปได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราเคยมาหาคุณยายน่ะนี่เราเครียดบ่ว่าบ่ได้เคี้ยวหมากนำบ่ <laughs> บ่ได้บอกเลขบ่ถูกเลขงวดนี้
ก็ได้ยินส่ำนั้นล่ะก็เลย ลุกขึ้นบัด
ก็บ่เว้าหยังต่อบ่
บ่เว้าหยังต่อแม่บัวก็เลยไปไหว้ทางบ้านอีก ไหว้ย่าทางบ้านอีก
อืม ปู่ย่าทางบ้านในบ้านก็มี
แม่นในบ้านก็มี เพราะว่ามันมีอยู่สองห้อง
เพราะว่าวันพระนี่แม่บัวเพิ่นสิมักเฮ็ดขันบักเบนไปไหว้
นี่นะ แม่น
องค์ปู่พญานาคเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้บูชามามาไว้หน้าบ้านองค์หนึ่ง เพิ่นมาเว้าใส่ต่อหน้าเลย
เว้าใส่ต่อหน้าเลยจ้อจ้อกันเลยนี่ล่ะ ได้ยินนี่ล่ะได้ยินแต่ถ้าแม่นมืดขึ้นก็คือสิ
จ๊ะเอ๋กัน
จ๊ะเอ๋ล่ะแต่ว่าแม่บัวบ่กล้ามืนดอก
บ่เมินเบิ่ง
<laughs> บ่กล้ามืนเบิ่งเพราะว่ามันก็มืดแหล้วเนาะ
บ่เมินเบิ่งโลด
ค่ะ
อือ
เพราะว่าแม่บัวก็เพราะ
เพราะว่า อั่นหกโมงกว่าสิสิหาทุ่มหนึ่งล่ะไหว้เพิ่น
อืมมันมืดแล้วนั่น
มันมืดแล้วก็บ่กล้ามืนแล้วเนาะบ่ได้ไต้ไฟพร้อมเดะ
เพราะว่าหันหน้า
ปิดไฟเลยเห็นบ่
ความเป็นจริงก็หันหน้าประจันหน้ากับเพิ่นเดะนั่น <laughs> กับองค์ปู่พญานาค
แม่น หลวงปู่พญานาคเลยน่ะ
แต่ว่าคิดแม่บัวคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่แม่นบ่
เป็นเจ้าที่
เป็นหยังคือคิดว่าเป็นเจ้าที่
ตั้งตั้งแต่กี้ตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะที่ที่
เออ ๆ เว้าให้ฟังแหน่
ตั้งแต่หลายปีนี่นอนอยู่นอนอยู่ศาลาแม่นบ่ล่ะ นอนอยู่ศาลาตัวเก่าที่ที่บ่ทันได้แอ้มนั่นบ้านหลังนั้นหลังน้อยนั่นนอนอยู่ผู้เดียวเจ้าอั่นพ่อเนี่ยกับพ่อที่เพิ่นเสียแล้วที่ข้างกันนะติดกันน่ะ
อืม
ชื่อเพิ่นชื่อพ่อใหญ่จันทร์ที่เคยเพิ่นมาบอกเลขแม่บัวสองเจ็ดตัวเดียว
อ๋อ ปีนั้นก็ได้
ปีนั้นน่ะล่ะ ปีหลายปีอะล่ะเพราะว่ามันก็ออกอีหลีสองเจ็ด
อืม แต่งวดนี้ออกสามตัวเลย
งวดนี้เพิ่นบอกสามตัวเลย
ตัวใดก็แม่บัว เอาเว้าอีกแหน่ครั้งหนึ่ง
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง ครับผมท่านผู้ชม ห้าเจ็ดสอง เด้อครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่บัวเนาะค่ะเนาะห้าเจ็ดสองค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่แม่บัวเพิ่นว่าบ่ได้ฝันเนาะแต่คล้ายๆว่าเหมือนมีคนมาบอกจ้องหน้าเพิ่นเลยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นนั่งสมาธิอยู่ว่าซั่นจ้องหน้าเพิ่นแล้วก็บอกเลขค่ะห้าเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่บัวเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีผึ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเราเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ